สวัสดีครับ ตอนนี้ พาทุกท่านมาอยู่ที่ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ซึ่ง นำเสนอเรื่องของเกษตรและก็งานบุญต่างๆนะครับ ซึ่งในตอนนี้ เราก็ พามาดูนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่ารกนะครับรกมาก นะครับ เนื่องจากทิ้ง สวนไปประมาณ2อาทิตย์ นะครับ ไม่ได้ดูแลนี่นะครับ ก็มีชะอม นะครับ มีชะอม นี่ก็มีฝรั่ง นะครับ มีฝรั่ง ก็ แห้งแล้งนะครับ ฝนไม่ตก นะครับ ฝนไม่ตก นะครับ ตอนนี้ก็ ซึ่งตอนนี้เราได้ตัดสินใจ นะครับ จะทำการ ทดลองนะครับ จะทำการทดลองโดยการใช้ นะครับ จะทำการโดยการทดลอง นะครับ จะทำการทดลองโดยการ เอาพลาสติกนะครับ หรือเอาผ้า มาคลุม นะครับ กำจัดวัชพืช ไม่ใช่กำจัดนะครับ มาป้องกันไม่ให้วัชพืชเติบโตได้เร็ว นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะจัดหา นะครับ ผ้าเต็นท์หรือผ้าปู นะครับ ใคร ที่เห็นคลิปนี้ แล้วนะครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้ว มีข้อเสนอแนะ ยังไงก็ ทักมาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ทักมาบอกหน่อยแล้วกันว่า มี ผ้าเต็นท์หรือผ้าคลุม หญ้านะครับ แบบไหนยังไงก็ สามารถทักมาบอก นะครับ ได้นะครับ ทักมาบอกได้ เพราะว่า เราพยายามที่จะ ลดแรงงานนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานของ ผู้หญิงนะครับ ซึ่งหญ้าสาย ก็ แรงก็ค่อนข้างที่จะ ถดถอยนะครับ เพราะนั้นก็ เรื่องการ กำจัดการควบคุมหญ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องการที่จะให้เป็นไปใน ให้มันง่ายแล้วก็สะดวกกับหญ้าสาย นะครับ นะครับ อันนี้ขี้เหล็ก แสดงว่าไม่อยู่มีคนมาตัดช่วยไปแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่เหมือนจะมีรังนก นะครับมีรังนกด้วยแต่ว่าไม่มีไข่ครับ โอเค นะครับก็ นี่ก็เป็นการปลูกแบบผสมผสานนะครับตอนนี้ก็ฝนเหมือนจะตกนะครับแต่ยังไม่ตก นะครับปลูกแบบผสมผสาน ในพื้นที่1ไร่นะครับในพื้นที่1ไร่ นะครับ ครับก็ ขี้เหล็กก็แตกยอดดีนะครับแต่ว่าเหมือนจะมีคนมาช่วยตัด นะครับเหมือนมีคนมาช่วยตัดไปแล้ว นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็แบ่ง กันกินกันใช้ นะครับ นี่นะครับ นี่ขี้เหล็ก ส่วนตรงนู้นมองไปก็คือผักขมนะครับ เป็นผักขม นะครับซึ่ง ตอนนี้ได้ บุก ต้นฝรั่งของเรา เป็นที่เรียบร้อย มองฝรั่งแทบไม่เห็นแล้วนะครับมองฝรั่งแทบไม่เห็นแล้ว นะครับ ครับผม ครับ ครับก็ นะครับก็เดี๋ยวต้องคิดวางแผนกันใหม่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราต้องเซฟ นะครับแรง ของย่าสายไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการลงทุนเกิดขึ้น นะครับมีการลงทุนเกิดขึ้นก็เดี๋ยว ใครที่พอรู้แรงนะครับ ก็เห็นคอมเมนต์ หรือเห็นไม่ใช่เห็นคอมเมนต์เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ก็คือผมต้องการที่จะหา ผ้าเต็นท์นะครับหรือผ้าคลุม นะครับเพื่อที่จะ เนี่ยนะครับป้องกันวัชพืช นะครับเพื่อที่จะให้ ไม่ ลามจนเกินไปนะครับแล้วก็ด้วยถ้าเกิดว่ามาเอา วัชพืชออกก็จะต้องใช้ แรงงาน นะครับยาสายก็ทำให้เกิด การเสียกำลังค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งเราก็ต้อง เซฟสภาพร่างกาย นะครับเพราะว่าเป็นแรงงาน ของ หญิง นะครับ เป็นแรงงานผู้หญิงนะครับก็ ตอนนี้นะครับก็ ไม่เข้านะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันรกนะครับมันรกนะครับมันรกนะครับก็ พยายามถ่ายให้ดูรอบๆนอกนะครับก็เป็น พื้นที่ ปลูก แบบ ผสมผสานนะครับ สไตล์ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม1ไร่ให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของเรา ปลูกเองกินเองนะครับ ขายเองกำหนดราคาเอง มีความสุขเอง เดินตามพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับททท.ทำทันที นี่นะครับ ก็ ผลผลิตก็ เราก็ปล่อยไปประมาณ2อาทิตย์ ครับปล่อยรกร้างไปประมาณ2อาทิตย์ นะครับ ซึ่งไม่ได้ดูแลก็หยุดช่วง เทศกาลสงกรานต์ นะครับหยุดเทศกาลสงกรานต์พอดี ก็จะรกร้างหน่อยนะครับ ไม่ได้ดูแลมา2อาทิตย์ นะครับครับ นะครับ ก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังจนเกินไป ในการทำเกษตรนะครับ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ นี่ก็ เป็นลักษณะ สวนที่ นะครับนี่นะครับสวนที่เรา ไม่สามารถควบคุม นะครับกำจัดวัชพืชได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อย ให้ไปเป็นตามวัฏจักร นะครับ ให้ไปเป็นตามวัฏจักรความนั้นน่าจะเป็น นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ปลูกไปตาม กระแสปลูกไปตาม นี่แหละครับ ก็ในส่วนของ ก็มีไผ่มี มะพร้าวนะครับ ซึ่งย่าสายก็ปลูกไว้นี่มะพร้าวก็เริ่มแทงช่อแล้ว นะครับ ก็ไผ่กิมซุง ก็ปลูกไว้ พอได้ใช้นี่ครับอันนี้ก็ต้นผักหวาน ผักหวานนะครับนี่งอกอีกแล้ว แตกออกมานะครับ ซึ่งเราก็เป็นกำลังใจนะครับมะเขือน่าจะไม่เหลือแล้ว นะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อย นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ เกษตรกร ทุกท่านนะครับ นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ รกนะครับเพราะนั้นไม่ขอเข้าไปนะครับไม่ขอเข้าไป สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือตอนนี้ก็ พยายามที่จะ ให้วัชพืชมันเหลือน้อยนะครับ คุม ให้มันเหลือน้อยเท่าที่จะทำได้ นะครับในอนาคตก็เดี๋ยวอาจจะต้อง เราขอออกก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ยุงลาย เล่นเราแล้ว ครับ นี่นะครับเป็น พื้นที่เกษตรปลูกแบบผสมผสาน มีพืชพันธุ์ ผักผลไม้ พืชผักสวนครัวรวมกันหลายอย่างครับผสมเล็กผสมน้อย นะครับยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน นะครับ โอเคครับก็ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ